อีกหนึ่งปัจจัยหลักเลยนั่นก็คืออาหารที่ใช้เลี้ยงสัตว์ทั้งหลาย
ค่ะ
แน่นอนครับว่าก่อนหน้านี้เราเคยมีประเด็นว่าเหล่าบรรดาพี่น้องเกษตรกร มีปัญหาเรื่องของต้นทุนอาหารสัตว์ ตอนนี้ครับทางด้านของครม.เขาได้มีการออกมาแล้วนะครับ ว่าจะมีการกดราคาต้นทุนของอาหารสัตว์เพื่อลดภาษีนำเข้าข้าวโพดครับ โดยทางด้านของนายธนกรวังบุญคงชนะครับโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้มีการออกมาเปิดเผยว่าที่ประชุมของคณะรัฐมนตรีหรือครม.เห็นชอบตามมติของคณะกรรมการนโยบายอาหารผ่อนปรนมาตรการภาษีนำเข้าข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ภายใต้องค์การการค้าโลกหรือ ดับเบิลยู ที โอ ภายในโควต้านะครับ โดยองค์การการคลังสินค้าหรืออคส และผู้นำเข้าทั่วไปเป็นผู้นำเข้าได้ในช่วง สาม เดือน โดยระหว่างเดือนพฤษภาคมถึงเดือนกรกฎาคมในอัตราภาษี ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ปริมาณไม่เกิน หกแสน ตัน หรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของความต้องการใช้ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์และวัตถุดิบทดแทนจากเดิมที่ให้ทางด้านของอคส เป็นผู้นำเข้าแต่เพียงผู้เดียวในอัตราภาษี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปริมาณไม่เกิน ห้าหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย ตัน โดยทางด้านของกระทรวงการคลังและกระทรวงพาณิชย์จะมีการเร่งออกประกาศและระเบียบการที่เกี่ยวข้องเพื่อให้นโยบายและมาตรการตามข้อเสนอนี้มีผลบังคับใช้โดยเร็วต่อไป ขณะเดียวกันครับทางด้านของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้มีการกำชับครับให้ติดตามเฝ้าระวังการดำเนินการตามมาตรการภาษีนำเข้าข้าวโพดเลี้ยงสัตว์และมาตรการอื่นที่เกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิดเพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบต่อเกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ภายในประเทศพร้อมทั้งให้กระทรวงพาณิชย์และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งทำข้อตกลงขอความร่วมมือผู้ประกอบการที่ได้สิทธิประโยชน์ตามมาตรการในครั้งนี้รวมทั้งการตรึงราคาสินค้าปศุสัตว์ที่จำเป็นแก่ผู้บริโภคเพื่อบรรเทาผลกระทบต่อค่าครองชีพของพี่น้องประชาชนด้วย
ค่ะ